ยเฮ้ยยเฮ้ยยเฮ้ยย เฮ้ยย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 
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเดย์ สตอรี่ นะครับผมอากาศวันนี้ร้อนมากครับ เอฟ ซี เมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมได้เจอน้องพี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะครับ ท่านได้มาดูพื้นที่ด้านหลังด้วย แล้วก็ได้ทักทายกันนิดหน่อยเอ่อ ให้ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะฮะผมเพิ่งออกมาจากห้องเมื่อกี้เอง บรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้อากาศดีฮะอากาศดีมาก ลมกำลังโชยๆเลย เดี๋ยวให้คุยกับน้องเมย์นะฮะ น้องเมย์ออกมาเดิน พักผ่อนข้างนอกอะ อะไรนะ
เมย์เห็นเถาวัลย์พี่เหน่งบอกว่ามันสวยนะคะไม่เอาออก
ผมว่าสวยดีนะ เอฟ ซี
แต่ถ้าไม่เอาออกมันจะ ดูรกไหม
คนละเถามั้ง คนละเถาวัลย์ที่แบบว่า เถาวัลย์อันนั้นน่ะคือ มันอันใหญ่อันนี้อันเล็กพี่ว่าสวยดีนะ
สวยอยู่
เมย์ต่อไปพระพุทธเมตตาท่านตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ข้างหลังก็จะเป็นสีทองสวยๆตะวันตกดิน
อืมตะวันตกดินเนาะ
ท่านก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ ทิศตะวันออกฝั่งนี้ ตอนนี้แม่คำใสเคย มา เหมือนกับว่า มาจุดธูปนะ เอฟ ซี ผมก็ไม่ค่อยอยากจะตัดเท่าไหร่ถ้าหากว่ามีต้นไม้ อยู่ก็ทำยังไงดีถึงจะเสริมกันไปหาวิธีให้อยู่ด้วยกันได้นะ เอฟ ซี เอาเอามาไว้ด้วยกัน หลายคนอาจจะคิดถึงนะฮะต้นบุญรอดนะครับคนที่รักต้นไม้ว่าล้อมไม้ใหญ่ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง ต้นนี้ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ออกใบเต็มเลยตอนนี้ออกใบเต็มเลย อากาศดี เอฟ ซี เย็นวันนี้ ผมชอบนะฟ้าครึ้มๆ ฟ้าครึ้มๆแต่อย่ามีพายุมาก เพราะว่า เหมือนกับว่าพายุก้อนมงก้อนเมฆเขาจะมันจะสวยนะก่อนพายุเข้าผมจะชอบ พวกก้อนมงก้อนเมฆพวกนี้ต้องขอบคุณพี่อิสระนะฮะที่มีต้นโมกมาปลูกเป็นแนวยาวเลย เดี๋ยวไม่แน่ว่า ทราบข่าวว่าอีกประมาณ ไม่กี่วัน ศาลาน่าจะมานะ เอฟ ซี ศาลาก็น่าจะมา มาวางตามระยะนะครับหนึ่ง สอง สามนะฮะ ศาลาก็จะมาวางไปตามระยะ นี่ครับพินิจก็วันนี้ก็มีรำ นางรำ เก้าน่าจะเก้าคนนะฮะ เก้านางรำไปนะครับ ให้ดูภาพยามเย็นนะฮะว่าตอนเย็นเนี่ย ด้านหลังพระองค์พระท่านก็จะเป็นสีทอง ประมาณนี้นะครับมองไปทางนี้ก็จะเป็นองค์ปู่นะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำ ตรงบริเวณนี้ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับว่าองค์ปู่ท่านชอบเล่นน้ำใน เอฟ ซี มีบ่อน้ำด้านหน้าขององค์ปู่เนี่ยผมว่าโอเคเลยแหละเพราะว่า เหมือนกับพญานาคท่านก็ต้องชอบเล่นน้ำอยู่แล้วเผื่อท่านแวะมาที่นี่นะฮะ แต่ว่าตรงด้านข้างเนี่ยผมว่าคงไม่ได้เป็นแบบว่าให้คนเข้าตรงนี้นะฮะอาจจะปิดไว้หน่อย ถ้าเข้าหรือว่าออกอาจจะมาอีกเลยมาอีกนิดนึงนะฮะไม่ให้ประตูเนี่ยชนกันนะครับ เอฟ ซี ประตูอาจจะไม่ชนกัน อาจจะเลยมาประมาณนี้ หรือไม่ก็เข้าด้านหลัง ให้ดูภาพยามเย็นนะ เอฟ ซี เวลาเย็นๆตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ว่างๆนะฮะ เอฟ ซี โล่งๆไว้อย่างนี้แหละเผื่อจอดลงจอดรถนิดๆหน่อยๆ ประมาณนั้น เออพี่นิดมาพอดีเลย พอดีเลยเดี๋ยวผมอาจจะให้พี่นิด <laughs> นึกนึกเห็นเห็นพื้นที่ว่างๆแล้วพี่นิดมานี่ผมนึกออกเลยผมว่าแล้ว ผมว่าจะให้พี่นิดเนี่ยมาถมที่ให้อาจจะประมาณ สิบยี่สิบ คันในโซนเนี้ย พี่นิดเพราะว่า เอ่ออาจจะเกลี่ยใหม่ นะฮะอาจจะเกลี่ยใหม่เนี่ยพี่นิดมาพี่นิดวันนี้มารำบ่
สวัสดีนะคะ
ยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะ <chuckles>
<laughs>
ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะฝากตัวด้วยนะคะ <laughs>
น้องใหม่ เนาะ น้องใหม่ที่ไม่ใหม่หรอก <laughs> พี่นิดวันนี้มีรำบ่
มีรำค่ะ มารำช่วยน้องมนต์ค่ะ
อ๋อ
แปดนางรำก็เก้ากับน้องมนต์นะคะ
แปดเก้านางรำ
ค่ะเก้านางรำค่ะ ก็จะมารำช่วยน้องมนต์นะคะ วันนี้
อืม
แล้วก็พอดี มาเห็นคุณเอง พูดถึงตรงใจตรงที่อ่างน้ำนี่นะ
อะไร
ใช่ใช่พอดีพอดีท่านท่านคุณเองพูดว่ามีอ่างน้ำให้องค์ปู่ไงก็พี่ก็บ่อน้ำพี่ก็เลยสนใจก็เลยยืนฟังเลยขอโทษ
เป็นเป็นบ่อน้ำ ครับ ครับใช่ใช่
ค่ะตรงนี้นะคะ
ก็จะเป็นบ่อน้ำแบบว่าคือพญานาคท่านก็ต้องชอบน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ เวลาที่ในแต่ละที่ในตามบ้านเนี่ยเขาก็จะมีอ่างน้ำแล้วมีพญานาค
อืม อืม อืม
แต่เรามีพญานาคใหญ่แล้วไง
ค่ะ
เออเราก็เลยมีบ่อน้ำเล็กๆข้างใน
อืม เป็น เป็นความคิดที่ดีมากเพราะ องค์ปู่ก็ต้องอยากเล่นน้ำเนาะใช่
ต้องมูปู่ต้องอยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำใช่ไหมคะใช่
ครับ แต่ของป้าก็มีแต่ว่า
อืม มีแต่ไม่อยากเล่น
ป้าอาจจะยัง เอ่อรอก่อน นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ของผมก็จะทำด้วยอืม
อืมค่ะค่ะค่ะก็
ประมาณนี้
เป็นนิมิตหมายที่ดีเลยค่ะที่ทำตรงนี้
ครับ ครับ
สุดยอดจริงๆเลยค่ะเพราะวันเดียวกันกับของ
ที่
คุณหน่อยเลยไหมมันจะได้มาขอ
อ๋อ คุณหน่อยก็มาก็มาเหรอครับอ๋อคุณหน่อย
ค่ะคุณหน่อยเขาฝากลุงอนุวัฒน์
อ๋อ
ค่ะ
ข่าวใหม่นะ เอฟ ซี คุณหน่อยพากินพาเที่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหน่อยบอกว่า
อ๋อจะมาถมที่เหมือนกันแล้วพี่
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่หน่อยพากินพาเที่ยวซึ่งซื้อที่อ่าแปลงในสุดใน เอฟ ซีก็ได้ฝากพี่นิดมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะฝาก ลุงอนุวัฒน์ค่ะแล้วก็วันนั้นก็เจออยู่แต่ว่าลุงอนุวัฒน์บอกว่าก็หาวันเหมือนกันนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ค่ะก็ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณป้าหน่อยนะคะ ขอบคุณป้าหน่อยที่ใช้บริการนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับพี่นิดนะฮะเพื่อที่จะเตรียมในเรื่องของการปรับพื้นที่บริเวณตรงนี้นะฮะ แล้วก็ได้เสวนากันเรื่องถนนสี่เมตรกับหกเมตร คือเพื่อความเจริญนะฮะ เอฟ ซี ในอนาคต เพื่อความเจริญรองรับความเจริญในอนาคต แต่อย่างหนึ่งที่ผมคิดก็คือ ไม่ต้องรอความเจริญ เอฟ ซี มันเจริญทันทีเลยนะ เอฟ ซี เจริญอะไรรู้ไหมเจริญหูเจริญตา ถ้าหากว่า เราทำหกเมตร มันก็จะรู้สึกว่ามัน มันกว้างแล้วก็อยู่สบายมันเจริญหูเจริญตานะ เอฟ ซี ทันทีทันใดเลยทำปุ๊บก็ได้ผลปั๊บเลย เนี่ยฮะสี่เมตรกับหกเมตรเนี่ยดูเหมือนไม่ต่างกันนะ แต่ว่าการที่ มันเพิ่มมาอีกนิดนึงเนี่ย เอฟ ซี มองนะมันจะลดความเขาเรียกว่า มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะ เอฟ ซี มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น บางทีถ้าสี่เมตรมันมันแคบๆเข้ามาเนี่ยเวลาทำนู่นทำนี่เนี่ยมันไม่เป็นส่วนตัวแต่พอหกเมตรปุ๊บผมว่ามันมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นคนที่อยู่ฝั่งทางนี้ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเวลาทำนู่นทำนี่เวลามองหากันเนี่ยมันก็จะอยู่ไกลกันหน่อยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะฮะ ก็นี่น่าจะเป็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ผมพยายามที่จะทำให้ได้แล้วก็ให้เสร็จก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่อำนาจเจริญตอนที่เมย์ ท้องได้ประมาณ หกเดือนประมาณนี้นะครับอีกประมาณ สองสาม เดือนนี่ก็น่าจะครบแล้ว แล้วก็ไปอยู่ที่อำนาจ อยากจะทำให้เสร็จไว้นะ เอฟ ซี ทำให้เสร็จไว้เพราะว่า ไหนๆก็ทำแล้วเดี๋ยวมันจะคาราคาซังนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ให้ดูภาพบรรยากาศของพระอาทิตย์ ของมุมนี้นะ เอฟ ซี ว่าต่อไปเนี่ย พระพุทธเมตตาท่านจะอยู่อย่างนี้ หันไปทางทิศตะวันออก ก็จะมีพระอาทิตย์ ท้องฟ้าสีทองอยู่ด้านหลังนะฮะ
มือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาพลาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานบอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุมตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ